ไปฆ่า TV Man กัน ไป เราไป เราดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน ไปเลยเรา เดี๋ยวไปเอาอาวุธปืนก่อน ได้แล้ว ไป ไปเลย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น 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 โอ้โห มาแล้ว มานี่ มานี่ โอ้โห มันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้ว โอ้โห มันบุกแล้ว ดู โอ้โห เริ่มบุกแล้ว ยิง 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 ใจเย็นๆ โดนละ โดน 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 เอ๊ะ ระวัง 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 มันจะเหยียบเรา sidiki_diabaté เราข้ามอีกฝั่งก่อน โอ้ วันนี้มาแล้ว มาแล้ว วิ่ง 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 วิ่งหนี วิ่งหนีไป ไปดูก่อน โดนแล้ว มันจะครองเมืองแล้ว เอา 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 ระวัง ระวัง ไป ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านก่อน เอาตังค์ก่อน ได้ตังค์แล้ว ไปสร้างกำแพง โอ้ 145 บาท ไปหาตังค์ก่อน ตัวนี้ 300 ตังค์ได้ร้อยเท่าไหร่ล่ะ ได้ 100 กว่าบาท เดี๋ยวรอตังค์ขึ้นก่อน โอ้โห TV Man เอา ตังค์ 300 แล้ว โอเค สร้างประตูป้องกัน มา มาต่อ โอ้ นี่ 400 400 300 กำแพง เดินไปเอาตังค์ก่อน ไปกดตู้ ATM ก่อน ได้ 200 กว่าบาท 300 แล้ว ไป ไป ตัวนี้ 600 ส่วนเท่าไหร่ 300 ตังค์เหลือพอดี โอเค สร้างกำแพงป้องกันก่อน ไปสร้างบ้านก่อน โอ้โห ได้ 300 กว่าบาท รอก่อน รอก่อน รอตังค์ขึ้นก่อน ใจเย็น เน่ ขึ้นมาแล้ว 100 200 500 แล้ว ได้ 500 แล้ว ไปแล้ว เราไปสร้างกำแพงก่อน เอาปืนยังไม่ได้เนี่ย โอ้โห ไป เดินไป ไปดูก่อน ไปดูก่อน ตัวนี้เท่าไหร่ 600 ตังค์ยังไม่พอนะ เอาตังค์อีก โอ้ ได้ 800 แล้ว ตัวนี้ โอ้ สร้างเกราะป้องกัน สร้างบ้าน แต่ตังค์ก่อน เอ๊ะ ได้ 500 แล้ว สร้างอาณาเขตเรา จึ๊บ บันได สร้างบันได โอ้ ตัวนี้อะไร 600 เดี๋ยวไปหาตังค์อีก ได้มา 500 ใกล้จะ 600 แล้ว 641 บาท เปิดปิดได้ โอเค ทหารห้องน้ำ ไปดูดิ โอ้ ถนน ถนน ปิดก่อน ปิดก่อน ไป ไป ได้ 1,000 กว่าบาทแล้ว ไปดู ไปดู ดูน้องๆ จะสร้างอะไรดีวะ เอาตัวนี้สร้างอะไรนี่ ห้องโปลิส อ๋อ สร้างฐานของเรานะ กำลังจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอตังค์ก่อน รอตังค์มา โอ้ ได้ 1,300 เราไปสร้าง เดี๋ยวข้าศึกจะบุกโจมตีเรา อันนี้ 800 โอ้โห นี่ ได้เท่าไหร่นะ ตังค์ก็ขึ้นเยอะแล้ว 1,000 ไปไหน ไปไหน ไปไหนเรา โอ้ ทางนี้ มวยไปดูก่อน sidiki toilet ได้ 600 รอตังค์ก่อน อะไร 600 เนี่ย มาดู ดู ดู แพลตฟอร์ม โอ้โห แบบเจ๋ง ไป เพื่อนก็มาแล้ว นี่ 800 800 รอตังค์ก่อน ใจเย็น ใจเย็น เออ เงินสด นี่ ใจเย็น ใจเย็น ไปเรา ไอ้เพื่อนด้วย ตัวนี้เท่าไหร่ 2,000 4,000 โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว อันนี้ 1,000 ปึ๊บ นี่ อาวุธมีด